นี่คือเสียงจากร้าน Equinox Shop นะคะ วันนี้ทางร้านของเรามีกิจกรรมดีๆค่ะ เพื่อต้อนรับแล้วก็เป็นของขวัญให้กับทุกท่านนะคะ ในช่วงวันปีใหม่ กิจกรรมดีๆของเรามีอะไรบ้าง เพียงแค่ท่านเดินมาที่ช็อปของเรานะคะ วันนี้เราแจกฟรีค่ะ แจกฟรีอะไรบ้างนะคะ แจกฟรีอะไรบ้างคะคุณน้อง <laughs> ยิ้มอย่างเดียวนะคะ อ่าเพียงแค่ท่านเดินมาที่ช็อปของเรานะคะ แจกฟรีไปเลยค่ะกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะทำอะไรก็ได้นะคะ ใส่ของได้ทุกอย่างเลยค่ะ และยิ่งกว่านั้นนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บเราจะมีการให้ส่วนลดทันทีนะคะเออต้องจับฉลากก่อนนะคะ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มากกว่านั้นไม่ใช่แค่ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ เราจะมีของรางวัลเป็นของสมนาคุณ